โอ้โว้ยโว้ยโว้ยอายุตัวหมดโว้ยโอวิมโอวิมโอซาม
What's your name? Your name, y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 our name.
พี่ครับผมขอ test clan หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน test นี้มันไม่เหมือน test อย่างอื่นต้องพูด
พี่พวกพี่แย่งขาไก่กันทำไมอ่ะ
เอาพูดเลยพูด
เฮ้ยน้องน้องน้องถ้าพูดเฮ้ยเงียบไม่หมดทุกคนเงียบให้น้องเขาพูดถ้าน้องเขาพูดชื่อไอดอลพี่ผิดไม่ได้เข้าแขนแน่นอน
พี่เป็นไอดอลผม
ไม่ใช่ หมายถึงพี่ให้พูดชื่อไอ้อุ๊บผู้ฟวยอ่ะ
อ๋ออูฟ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 ูไอ้ตัวหมดฟูอูวิมอูวิมโอซา
อ๋อจ้า
พี่ไม่มีหมวยฟวยไม่มีหมวยฟวยมีแต่หมวยฟวย
ฟูฟูฟูไอ้ตัวหมวยฟวย
ทุกคนเงียบเงียบเงียบขออีกที
กูยังพูดไม่ได้เลย
อูฟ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 ูไอ้หมวยฟวยอูวิมอูวิมโอซา
โอ้
เฮ้ยน้อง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 พี่ย่าบอกไปดีมากูแถมแคสให้
น้องน้องน้องจอดปะเนี่ยน้องจอดปะเนี่ย
มัน
อะไรนะ
น้องจอดไว้ว่าน้องจอดไว้บนหัวไข่ปะเนี่ย
ไม่
เฮ้ยใช่เปล่า
โหดร้ายกับ
ไม่
พี่ย่าจดไม่ได้มันเขียนไม่ออกปากกาไม่ออก ไข่เหนียวไข่เหนียวไข่เหนียว
กูว่าเขียนได้ตัวหนึ่งไข่ถลอก
แม่งยางมอตอย
ปากกาไม่ออก
อ่ะเอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งแบบ slow motion slow motion slow slow
ไม่ slow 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 มันก็จะ slow ป่ะ
slow motion ช้าๆเอาหนึ่ง
เขาบอกให้ slow
สอง
โอ้ฟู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 อายุตัวหมดฟูวิมโอวิมโอซา
สัตว์เหมือนมึงร้องเพลง
ออกแคนเลยออกแคนเลยรับเลยดิ ออกแคนเลยออกแคนเลย
มึงอย่าไปบอกใครนะมึงเข้ามาทางเนี้ยอย่าบอกใครนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าบอกใครนะมันเข้าด้วยวิธีนี้ไอ้สัตว์กูดูแล้วปวดแขนกูไม่น่าเคารพเลย
มันไปซ้อมกัน
อุ้มปุ๊บเอา slow อีกที ผิดฉาก slow อีกทีนึงถ้ามันเฮ้ยเดี๋ยวเราโหนะถ้ามันได้ถ้ามันเป๊ะเอา slow มาเอาเงียบไอ้เหี้ยตายเลย หาก่อนไข่ฮอตและไอ้เหี้ยตัวหนังสือหาย
เดี๋ยวขอ
กูต้องว่าวก่อนกูต้องว่าวก่อน
ไม่มันเสร็จแล้วไงมันก็
อีกรอบหนึ่งน้อง slow motion
โอ้ฟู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 อายุตัวหมดฟู อูวิมอูวิมโอซาม
ขออันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
แป๊บนึงนะพี่ผมออกเกมแป๊บเดี๋ยวผมไปย้ายเครื่องแป๊บ
โอเคโอเค
แม่งพูดไป
โอวิมโอวิมออซา
แบบนี้กูชอบกูชอบ
แล้ว